รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับ สัปดาห์นี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับ ที่นี่ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสหกรณ์นะครับที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็จะมีโอกาสเข้ารับโล่รางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพืชมงคลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์เราก็จะไปทำความรู้จักกับสหกรณ์แห่งนี้ให้มากขึ้น ว่ามีความโดดเด่นอย่างไร ถึงได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาติในปีนี้กันนะครับส่วนในช่วงแรกนี้นะครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมหนึ่งในสหกรณ์บริการที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กับที่อื่นนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากช่วงนี้ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมสหกรณ์ประเภทสหกรณ์บริการแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะสหกรณ์แห่งนี้นะคะเริ่มก่อตั้งจากผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่กลุ่มเล็กๆที่มีแนวคิดเดียวกันนั่นก็คือทำอย่างไรให้ผู้ขับรถแท็กซี่ได้มีโอกาสรวมกลุ่มเพื่อช่วยกันเสริมสร้างและส่งเสริมประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อความมั่นคงในการประกอบอาชีพให้เข้มแข็งค่ะ สหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดกรุงเทพมหานคร ก่อตั้งโดยสมาชิก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนที่ร่วมมือร่วมใจกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆด้วยวิธีการสหกรณ์ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบค่ะ จึงช่วยนำพาสหกรณ์ให้สามารถเติบโตและเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง จนในปัจจุบันนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มผู้ใช้บริการโดยมีชื่อที่เรียกขานกันคือรถแท็กซี่สีเขียวนั่นเองค่ะ
เราก็เป็นการรวมกลุ่ม ก็กับสมาชิกหัวอกเดียวกันเนี่ยนะ ทำสหกรณ์ในประเภทการให้บริการ มันทุกผู้โดยสารคือประเภทแท็กซี่เนี่ยประมาณร้อยกว่าท่านเนี่ยก็มารวมแล้วก็มาพูดมาคุยกันว่าเอ๊ะ แต่ละท่านที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ในการที่อาจจะเคยอยู่สหกรณ์อื่นมาหรือมีอาชีพแท็กซี่แต่อยู่ค่ายสังกัดอื่นมาแล้วแต่ดูเจอแล้วเรื่องปัญหาอุปสรรคหรือการไม่เจริญเติบโตการไม่มีการพัฒนาแล้วก็ไม่มีความหวังในชีวิตเนี่ยมารวมกัน นะครับรวมกลุ่มกันร้อยกว่าคนเนี่ยเราก็มาพูดมาคุยกันแล้วก็บอกเอ๊ะเราจะทำไงให้ในแง่ของผลประโยชน์รวมของสมาชิกในแง่ของสังคมเศรษฐกิจให้มันได้พัฒนายิ่งขึ้น ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นะฮะเกือบสิบปีเนี่ยเราก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย กว่าท่านนะครับเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มแล้วก็มีรถในสังกัดแท็กซี่สีเขียวอย่างที่ท่านเห็นนะฮะแท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ สี่พัน คันนะครับแต่นโยบายสิ่งหนึ่งของสหกรณ์เราเนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมให้สมาชิกแต่ละท่านเนี่ยมีโอกาสเป็นเจ้าของรถนั่นคือเป้าหมายที่จะทำให้เขามีความมั่นคงในอาชีพนี้พี่เลี้ยงระดับต้นๆที่สำคัญในการที่จะมีส่วนทำให้สหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดเราเนี่ยเติบโตมาได้ทุกวันนี้ไม่ว่าเขาจะส่งเสริมในด้านของวิชาการ ทางด้านเทคโนโลยีวิชาการใหม่ๆและหลักสูตรใหม่ๆมีบทบาทสำคัญในการเจริญเติบโตของสหกรณ์แต่ละประเภทคือถ้าเดินในตามแนวทางนั้นเนี่ยผมว่ามีความเจริญเติบโตสหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิเราก็เช่นกันแล้วก็ยึดถือตรงนี้มานะครับแล้วก็เดินไปแนวทางจนสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเจริญเติบโตมาได้ทุกวันนี้ก็ของสองกรมเนี่ยแหละกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็กรมตรวจบัญชีของสหกรณ์เนี่ย
การพัฒนาการเติบโตของสหกรณ์แห่งนี้ได้ทำควบคู่ไปกับการพัฒนาสมาชิกทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และการพัฒนาการประกอบอาชีพเพื่อยกระดับมาตรฐานให้ทัดเทียมในระดับสากลการให้การอบรมภาษาอังกฤษการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการอบรมเสริมสร้างคุณธรรมนำสมาชิกไปสู่การให้บริการที่เป็นไปอย่างมีมารยาทซื่อตรงและสุจริตค่ะทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ใช้บริการทุกคนนั่นเองค่ะ
ที่สหกรณ์แห่งนี้ก็ดีนะครับพอเรามาซื้อรถที่บริษัทนี้เราก็มีเงินหุ้น ห้าพัน บาท ถ้าเราออกจากสหกรณ์เนี่ยเขาก็คืนเงิน ห้าพัน บาทให้เรา มีเงินปันผลทุกเดือนทุกปีครับ เพราะว่าเขาจะมีรายจ่ายคุ้มครองให้เราประสบภัยอย่างเงี้ย เกิดเสียชีวิตทางสหกรณ์เราก็ช่วยทุกอย่างครับ
จากบ้านหลังเล็กๆที่มีสมาชิกเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ปัจจุบันนี้สหกรณ์มีสมาชิกรวมกันกว่า สามพัน คนแล้วนะคะ และถึงแม้ว่าการแข่งขันของผู้ประกอบการรถแท็กซี่ในปัจจุบันนั้นจะต้องแข่งขันกันสูงมาก สหกรณ์ก็มิได้ย่อท้อที่จะพัฒนาคุณภาพและการให้บริการค่ะ เพราะคู่แข่งขันไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ หากแต่เป็นความพึงพอใจของลูกค้าผู้ใช้บริการ ซึ่งเป็นสิ่งที่สหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดแห่งนี้คำนึงถึงเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองค่ะ
สำหรับช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ในช่วงนี้นะครับท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์จะมาพูดถึงความหมายและความสำคัญของวันพืชมงคลหรือวันเกษตรกรแห่งชาตินะครับว่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับขบวนการสหกรณ์ไทยอย่างไรบ้างไปฟังรายละเอียดได้จากช่วงนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นอีกเดือนหนึ่งของปีนะครับที่ถือว่ามีความหมายต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างมากมีพิธีแรกนาขวัญถือว่าเป็นพิธีมงคลยิ่งเป็นพระราชพิธีที่สำคัญของประเทศ ที่จะทำเพื่อเป็นการบำรุงขวัญกับพี่น้องเกษตรกรแต่ละปีก็จะมีการดำเนินการเพื่อที่จะคัดเลือกเกษตรกรในแต่ละสาขา เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณทั้งหลาย ไม่ว่าจะสาขาใดก็ตามที่ได้รับการพิจารณาว่ามีความเหมาะสมที่เป็นผู้ที่สมควรอย่างยิ่งที่สมควรได้รับการพระราชทานรางวัลโล่รางวัล นะครับจากองค์ประธานในพิธี ปีนี้ก็เช่นเดียวกันกรมเสริมสหกรณ์ในฐานะที่เป็นกรมที่จะดูแลในการที่จะคัดเลือก เกษตรกรในบางสาขาอาชีพแล้วยังทำหน้าที่ในการฝึกซ้อมและนำเกษตรกรเข้ารับพระราชทานโล่รางวัล แต่ละปีนั้นการเกษตรมีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยน มีการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆแต่ทำไมพี่น้องเกษตรกรในบางรายในส่วนใหญ่ยังไม่สามารถจะพัฒนาหรือก้าวหน้าหรือมีความเท่าเทียมได้กับผู้ที่ได้รับรางวัลได้สิ่งนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่านักส่งเสริมหรือนักเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลด้านงานการเกษตรของประเทศเนี่ยคงจะต้องนำไปทบทวนถ้าเราสามารถรวบรวมผู้ที่เคย ได้รับโล่รางวัลเขารับพระราชทานโล่รางวัลมาดำเนินการเพื่อรวบรวมและขยายผลจากแนวคิดหรือจากวิธีการที่เขาสามารถจะได้รับการพิจารณาเป็นผู้ชนะเนี่ยเราจะได้ผลงานหรือการดำเนินการที่กว้างขวางใหญ่โตมากมันนำไปสู่การพัฒนาภาพรวมของประเทศแต่ในบางครั้งต้องยอมรับนะครับว่าการที่เขาชนะการประกวดการชนะการดำเนินการในบางกิจกรรมด้านการเกษตรเนี่ยเป็นการชนะในช่วงที่เขาสามารถทำกิจกรรมในช่วงนั้นอยู่ นะครับทำให้ในบางเรื่องบางราวอาจจะขาดความยั่งยืนและต่อเนื่องก็แล้วแต่ละประเด็นแล้วแต่ละอาชีพแล้วแต่ละสาขานะครับว่าจะพิจารณานำมาใช้และขยายผลอย่างไรแต่ที่ผมอยากนำเสนอในวันนี้คือเรื่องการที่จะดูแลพี่น้องสมาชิกสหกรณ์การเกษตรพี่น้องเกษตรกรนะครับในฐานะที่กรมเสริมสหกรณ์เนี่ยดูแลสถาบันเกษตรกร เราจะพบว่ามันมีวิวัฒนาการของงานพัฒนาสถาบันเกษตรกรมาเป็นลำดับนะครับปีนี้ ปีที่เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดของงานสหกรณ์ในประเทศไทยกรมเสริมสหกรณ์เองตั้งมาชื่อในชื่อของกรมเสริมสหกรณ์ก็จะครบสี่สิบปีในปีนี้ทำนองเดียวกันนะครับ สถาบันเกษตรกรอีกสถาบันคือกลุ่มเกษตรกรก็จะมีอายุครบสี่สิบปีนับแต่มีการประกาศประกาศจัดตั้งครั้งแรกในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเห็นภาพของการวิวัฒนาการเนี่ยเป็นลำดับมาต่อเนื่อง จะทำอย่างไรให้สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนในการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทยจะทำให้สิ่งต่างเหล่านี้เป็นฐานสำคัญในการมีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมผมขออนุญาตย้ำเรียนนะครับว่า สถาบันเกษตรกรโดยสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรทุกประเภทหรือสถาบันของกลุ่มเกษตรกรที่มีสมาชิกทั่วประเทศ หกเจ็ด แสนคนมีสมาชิกสหกรณ์เกษตรนั้นหกล้านกว่าคน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนให้งานพัฒนาการเกษตรเป็นรูปแบบอย่างเป็นรูปธรรมอย่างเห็นผลชัดเจนเพราะการที่คนได้มีโอกาสรวมกันเป็นกลุ่มเกษตรกรก็ดีเป็นสหกรณ์การเกษตรก็ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขามีจุดหมายจุดมุ่งหมายเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันที่จะพัฒนาและขับเคลื่อนงานเกษตรกรงานของเกษตรของเขาในอาชีพของเขาผู้ที่มีผลงานดีเด่นผู้ที่ได้ดำเนินการจนพิสูจน์ให้เห็นชัดว่าเขาคือผู้ที่มีความเหมาะสมที่สมควรเป็นผู้ได้รับรางวัลได้รับการเชิดชูเกียรติก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ส่วนหน่วยราชการต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลบำรุงขวัญพี่น้องสมาชิก เกษตรกรทั่วประเทศจะได้ใช้โอกาสพิเศษเหล่านี้ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องเกษตรกรจะได้มีโอกาสที่จะแสดงผลงานนำผลงานที่ที่ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมานำเสนอให้กับสาธารณะได้รับทราบและแน่นอนครับเราก็ต้องมีการเข้าไปใช้ประโยชน์จากเขาเหล่านั้นในการขยายผลขยายความสำเร็จสู่พี่น้องเกษตรกรรายอื่นๆด้วยเช่นเดียวกับที่กรมเสริมสหกรณ์กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากทางสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดนะครับให้เข้ามาใช้สถานที่ในการศึกษาดูงานด้านสหกรณ์นะครับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์นี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่สหกรณ์แห่งนี้ได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาตินะครับแล้วก็จะเข้ารับรางวัลโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันพืชมงคลที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับพิเศษจริงๆนะครับวันนี้เราจะมีผู้ร่วมพูดคุยในรายการของเราถึงสองท่านครับท่านแรกครับรองศาสตราจารย์ดรสวัสดิ์แสงบางปลาท่านเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณธรรมสิริชัยรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ออมทรัพย์กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเราจะคุยกันในแง่ภาพกว้างๆก่อนครับคุณธรรมสิริครับทุกวันนี้ภาพรวมของสหกรณ์ออมทรัพย์ในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างมีการพัฒนาแตกต่างจากในอดีตอย่างไรครับ
ครับ อดีตก่อนเมื่อประมาณปีสอง สองสี่เก้าสอง สมัยนั้นข้าราชการแต่ละคนเนี่ยไม่มี ความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
ตอนนั้นมีการเริ่มในคิดในกรมส่งเสริมสหกรณ์ว่าข้าราชการกรมจะทำอย่างไรสุดท้าย ก็เลยมีความคิดเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์หลังจากนั้นพอถึงแหล่งทุนเน้นเรื่องการออมเป็นหลักความคิดอันนี้ก็กระจายไปเรื่อยจากจุดเริ่มจากอันนั้นนะครับ ลามไปถึงแพร่กระจายไปทั้งประเทศ มีสหกรณ์ออมทรัพย์ในภาคของราชการ ของรัฐวิสาหกิจก็มี ของภาคเอกชนก็มี จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เกือบ หนึ่งพันสามร้อย สหกรณ์
กรมส่งเสริมสหกรณ์เองเข้าไปช่วยดูแลส่งเสริมและพัฒนาในแง่มุมไหนบ้างครับ
เริ่มตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์
ครับ
ช่วยในระยะแรกเริ่ม
ครับ
แต่เพิ่นกลุ่มอาชีพของผู้มีรายได้ประจำเนี่ยสามารถจะพึ่งตัวเองได้ เพราะฉะนั้นกรอบความคิดทั้งหลายเนี่ย
อืม
ชาวบ้านสามารถเดินด้วยตัวเอง
อ๋อ
กรมจะอยู่ถอยห่างกว้างๆเพราะฉะนั้นเราเพียงสร้างบรรยากาศครับ
ครับ
สร้างบรรยากาศที่ดี
ครับผมชอบคำนี้จังเลยฮะการสร้างบรรยากาศที่ดีเหมือนกับเป็นการเฝ้าดูแลอยู่ห่างๆก็คอยเป็นที่ปรึกษาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ฮะฮะ
ทีนี้ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับอาจารย์สวัสดิ์ก่อนนะครับในฐานะประธานที่ดูแลสหกรณ์จุฬาก็เรียกว่าที่นี่ไม่ได้เพิ่งจะรับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติเป็นครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามแล้ว
ครับ
นะครับพอจะจำได้ไหมครับว่าสองครั้งที่ผ่านมาเมื่อปีไหนฮะ
ครั้งแรกปีสองห้าสองศูนย์
ครับ
ตอนนั้นผมเป็นกรรมการอยู่
ตอนนั้นเป็นกรรมการครับ
ครับ มาครั้งที่สองในปีสองห้าสี่สอง
ครับ
ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็นประธานอยู่ขณะนั้น
ครับ
และครั้งนี้เป็นครั้งที่สามปีสองห้าห้าห้านี่
ครับ
ก็ดีใจดีใจอย่างยิ่งดีใจแทนกรรมการทั้งหลาย
ฮะ
เพราะถ้ากรรมการไม่ให้ความร่วมมือผมในการปฏิบัติงานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สิ่งนี้นะครับ
ครับคืออาจารย์เชื่อว่าคนคนเดียวทำไม่ได้
ทำไม่ได้
แต่ว่าสหกรณ์จะยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือของสมาชิกและกรรมการทุกๆท่าน
เอาไป ใช่ใช่แล้วก็ฝ่ายจัดการด้วยต้องทำการไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เราอยากตั้งไว้ไม่งั้นจะไม่สำเร็จหรอก
ครับ ครับ คือที่นี่เนี่ยนะฮะถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ตั้งมาแล้วทั้งหมดกี่ปีฮะอาจารย์
ปีนี้เข้าปีที่ห้าสิบสอง
โอ้โหคือคือผ่านมาเรียกว่าครึ่งศตวรรษ
มาสองเดือนครับ ครับเกิน
นะฮะผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร อาจารย์สวัสดิ์คิดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้สหกรณ์แห่งนี้ได้รับรางวัลปีนี้เป็นปีที่สามเรียกว่าสามปีนะฮะในช่วงเวลาระยะเวลาไม่ห่างกันเท่าไหร่นะฮะคือเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
ประเด็นแรกก็คือต้องระดมทุนเงินหุ้น
ครับ
ให้เพียงพอให้สมาชิกกู้โดยไม่ต้องพึ่งเงินฝาก
อืม
ใจหุ้นของตัวเอง
ครับ
ไม่เอาหุ้นที่สมาชิกที่ส่วนใหญ่ที่มีเงินเขาก็ออมหรือส่วนน้อยก็ตามแต่คนที่กู้ก็มีส่วนหนึ่ง
ครับ
ต่อต่อมาจนบัดนี้เวลานี้สมาชิกไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กู้ยืมละ
อ๋อ
เน้นการให้ให้ออมไม่ให้กู้แต่ว่าเงินต้องพอเพียงให้สมาชิกกู้และเหลือที่จะไปลงทุนที่อื่นด้วย
ครับ คือหมายความว่าเอ่อทางอาจารย์ก็บอกว่านโยบายของที่นี่คือเน้นให้สมาชิกเน้นการออมมากกว่า
เอาออมตั้งใจ
มากกว่ากู้
ถูกถูก
แล้วก็ทุกปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะสมาชิกก็เรียกว่ากู้น้อยลง
กู้น้อยลง
ออมมากขึ้นฝากมากขึ้น
ครับ
และเราใช้วิธีการอะไรที่ทำให้คนหันมาออมมากขึ้นนะครับ
เราก็บอกการมีหนี้เป็นทุกข์เพราะนั้นอย่าเป็นหนี้เลยจะได้ไม่เป็นทุกข์
อืม ครับ ครับ
เขาก็เชื่อฟังกันดีเขาก็ไม่กู้ทั้งทางดอกเบี้ยสูงก็ไม่กู้
ครับ
แต่มาออม
อ๋อ ครับ
ออมนี่ให้ออมตลอดเวลาต้องตั้งใจที่จะออม
ครับ คือออมก่อนออมก่อนใช้
อ่ามีมีเงินรายได้
มีรายได้มา
แล้วก็เอาเงินออมตั้งใจตั้งใจออมเท่าไหร่ออมไปเลย
หักเงินออกก่อน ครับ
ออมรายเดือนเป็นหุ้น
ครับ
อ่าออมที่ด้านบังคับออม
อืม
ถ้าออมโดยสมัครใจก็เป็นเงินฝาก
ครับ
ลบแล้วเท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่าไหร่ต้องใช้จ่ายในยอดนี้ให้ได้
อย่าไปใช้เกิน
อย่าใช้เกินนี้
อ่า
อันนี้คือตั้งตัวเองว่าต้องไป
เหมือนกับเราหักให้ตัวเองก่อนใช่ไหมอาจารย์
อ่าเก็บซะก่อนออมซะก่อน
อ่าเก็บไว้เก็บให้ตัวเองก่อน
เหลือเท่าไหร่ให้ใช้ตรงนี้
ฮะ
ถ้าไม่พอใช้คุณต้องหารายได้มากขึ้น
ครับ
มันจะได้มาพอเพียงจะใช้จ่าย
อ๋อ ครับแล้วมันก็เห็นผลจริงๆฮะอาจารย์สวัสดิ์ครับคือเห็นบอกว่าเรื่องของทุนต่างๆเนี่ยนะฮะที่ใช้ในการหมุนเวียนที่ใช้เป็นสำหรับสวัสดิการให้กับสมาชิกทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ
จะ ตามมาต่อเนื่อง ครับ เป็นอย่างนี้ก็มีทุนหุ้นเกือบเกือบหมื่นล้านละ
ทุนหุ้นเกือบหมื่นล้าน
เกือบหมื่นล้าน
โอ้โห
แต่สมาชิกกู้แค่ประมาณ สี่พัน ล้านเท่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณสักหกพันล้าน
ครับอันนี้ก็เอาไปลงทุนเป็นตราสารหนี้เป็น
อ๋อ
หุ้นกู้ที่เอามาลงทุนที่ได้ผลตอบแทนกลับคืนมา
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าก็เป็นข้อดีของการที่เราออมเงินเอาไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านะฮะแล้วก็เวลาฉุกเฉินนี้ก็มีไว้ใช้จ่ายเพราะฉะนั้นสรุปทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงครับ คุณธรรมศิริครับว่าหัวใจสำคัญนะฮะที่ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดได้รับรางวัลดีเด่นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติในแต่ละครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครับ
ทางในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์มองว่าเพราะอะไรครับ
ผมอยากอยากจะเรียนในภาพรวมเลยนะครับว่า ภายใต้ของสหกรณ์เนี่ย เรามีสวัสดิการที่เจียดจากเงินก้อนเงินจากตัวเอง
ครับ
ความหมายก็คือมีพลังแต่เอาพลังตัวนั้นมารักษาตัวเองแล้วก็รักษาเพื่อน
อืม
แทนที่จะเอาพลังนั้นไปกระแทกชาวบ้านเราไม่ทำ
ครับ
นั่นแหละครับนั่นคือลักษณะการเป็นกลุ่มก้อน
ครับ
แล้วจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือความเป็นอิสระในการบริหาร
อืม
สหกรณ์ทั้งประเทศทุกสหกรณ์มีความอิสระมีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับ อืม
แล้วหลายๆความคิดนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเมื่อไหร่พลังนั้นจะเข้มแข็ง
ครับฮะ
นะครับ
นี่แหละครับที่คุณธรรมศิริสรุปก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ทำให้สหกรณ์แต่ละที่นั้นได้รับการคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติซึ่งในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดที่นี่นะครับก็เน้นในเรื่องของความเสียสละของผู้นำการสร้างเครือข่ายการช่วยเหลือสมาชิกการเน้นในเรื่องของการออมเป็นหลักมากกว่าในเรื่องของการกู้นะครับแล้วก็นำทุนต่างๆนั้นมาใช้เป็นสวัสดิการไม่เพียงแต่เฉพาะช่วยเหลือสมาชิกด้วยกันเองยังสามารถนำไปช่วยเหลือสมาชิกที่อยู่ในสหกรณ์อื่นๆชุมชนที่อยู่รอบข้างได้อีกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬานะครับขอบคุณอาจารย์สวัสดิ์นะครับขอบคุณคุณธรรมศิริที่มาร่วมรายการวันนี้ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีพระอาจารย์
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับสาระเรื่องราวอันเป็นประโยชน์แบบนี้ยังไม่จบนะครับไปต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้มีข่าวมาฝากพี่น้องชาวสหกรณ์สองเรื่องด้วยกันนะคะเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะศูนย์การค้า เจ เจ มอ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครได้จัดงานมหกรรมพืชผักผลไม้ตระกูลมะระหว่างวันที่ สามถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีท่านสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานซึ่งในการจัดงานดังกล่าวนั้นนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสินค้าทางการเกษตรเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้กับเกษตรกรมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าผลไม้สดและแปรรูปกว่า ห้าสิบ ร้านค้าค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีการแสดงนิทรรศการให้ความรู้มีการจัดบูธแสดงผลไม้แปลกๆและหายากมาให้ชมกันด้วยค่ะซึ่งผลไม้บางชนิดนั้นก็แทบจะสูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้วค่ะ
วัตถุประสงค์การจัดงานที่สำคัญเนี่ยเราต้องการที่จะผลักดันให้คนในประเทศชาติเห็นตระหนักและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พืชพันธุ์ไทยโดยเฉพาะยิ่งพืชพันธุ์ตระกูลมะทั้งหลายที่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่มีวัฒนการมานมนานนะครับเป็นทั้งองค์ประกอบของอาหารไทยเป็นทั้งองค์ประกอบของยาไทยและที่สำคัญเป็นฐานทางพันธุกรรมในการพัฒนาและปรับปรุงพืชพันธุ์ชนิดใหม่ๆให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่ ทางกรมได้ร่วมกับทาง เจ เจ Mall นะครับรวบรวมเอาพืชพันธุ์ตระกูลมะทั้งพืชผักพืชผลไม้เนี่ยมานำจัดเสนอให้กับผู้ที่สนใจผู้เข้ามาร่วมช้อปปิ้งได้มีโอกาสได้ซื้อหาได้รู้จักและได้มีโอกาสซื้อต้นกล้าไปเพาะปลูกถ้าสนใจเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอีกการก้าวย่างอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะใช้กระบวนการการเรียนรู้ในภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนให้เกิดการอนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งพันธุ์พืชดั้งเดิมของประเทศไทย
และในวันเดียวกันนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังได้เดินทางต่อไปยังศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นประธานในพิธีมอบเงินอุดหนุนชดเชยดอกเบี้ยตามมาตรการให้ความช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้กับสถาบันเกษตรกรที่ได้รับเงินอุดหนุนจำนวน สามสิบเก้า สถาบันค่ะมีสมาชิกได้รับการชดเชยจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ
และเช่นเคยนะครับมาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็ยังมีจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาแนะนำติชมรายการนะครับอย่างสัปดาห์นี้เราคัดเลือกมาสองฉบับนะครับท่านแรกเป็นจดหมายมาจากคุณอภิญญาชัยพิพัฒน์นะครับอยู่ที่ตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเราเป็นรายการที่ดีนะครับทำให้ผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์ในทุกรูปแบบสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่ารายการนี้นะครับน่าจะได้ประโยชน์กับสมาชิกสหกรณ์ที่มีการรวมกลุ่มกันพัฒนาซึ่งมีผลดีต่อชุมชนเองและก็ประเทศนะฮะ ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับมาจากคุณณัชชาโสติสถาพรชัยนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเรานะครับทำให้ได้เห็นวิสัยทัศน์ของท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับที่มองเห็นอนาคตของสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภทนะครับแล้วก็ทำให้รับทราบข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์มากยิ่งขึ้นนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันครับขอบคุณจดหมายทั้งสองฉบับนะครับที่มาจากจังหวัดนนทบุรีและก็จากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับก็ทั้งสองท่านจะได้รับเสื้อจากทางรายการมอบส่งให้ไปถึงที่บ้านเลยนะครับส่วนท่านอื่นๆก็สามารถส่งเข้ามาได้เช่นกันนะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมไปดูข้อมูลข่าวสารได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์ก็คือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเราดูจากหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการพิจารณาคัดเลือกสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติในแต่ละปีนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกว่าที่สหกรณ์ในแต่ละประเภทนั้นจะได้รับการคัดเลือกออกมาเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นกำลังใจที่สหกรณ์นั้นจะมีโอกาสเข้ารับรางวัลโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เช่นเดียวกันสหกรณ์อื่นๆนะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้รับรางวัลดีเด่นก็อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจนะครับขอให้พยายามกันต่อไปครับอาศัยความร่วมมือร่วมแรงใจกันของสมาชิกในสหกรณ์นั้นๆและผมเชื่อเหลือเกินครับว่าโอกาสจะต้องเป็นของทุกท่านอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ